สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไก่ชุบแป้งทอดกันครับก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นปีกบนไก่ครับ ตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม พริกไทยเม็ด แป้งทอดกรอบ น้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำเปล่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็พริกไทยเม็ดครับนำมาโขลกให้ละเอียดก่อนเลยนะครับ พอพริกไทยละเอียดดีแล้วครับก็ตามด้วยกระเทียมครับวันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับอันนี้ให้เราล้างทำความสะอาดดีก่อนนะครับ ใส่ไปพอประมาณครับอีกส่วนหนึ่งผมจะแบ่งไว้ใส่เป็นเหมือนลูกโดดนะครับ นี่ก็โขลกให้ละเอียดเลยครับ นี่ครับเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับเสร็จแล้วก็เนื้อไก่ครับอันนี้ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับเสร็จแล้วก็ใช้นี่เลยครับเป็นส้อมครับจิ้มไปให้ทั่วเลยนะอันนี้จะเป็นเทคนิคครับทำให้เราหมักรสชาติให้ซึมเข้าเนื้อไก่ได้เร็วยิ่งขึ้นครับไม่ต้องเสียเวลาหมักนะครับจิ้มให้ทั่วๆเลยครับ พอเราจิ้มเนื้อไก่จนทั่วได้ที่ครับก็ลงมือหมักได้เลยครับกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกมาสักครู่ครับอันนี้ก็ ใส่ลงไปได้เลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายครับเล็กน้อยเสร็จแล้วก็ คลุกเคล้าครับ ให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะครับแล้วก็เครื่องปรุงซึมเข้าไปในเนื้อไก่ด้วยนะสูตรนี้ทำแบบง่ายๆครับไม่ต้องเสียเวลาหมักนะเราผสมเสร็จก็นำไปทอดได้เลยครับ นี่ครับพอสังเกตว่าน้ำตาลทรายละลายดีก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ให้เราใส่เป็นแป้งทอดกรอบครับ ใส่ไปได้เลย แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปพอประมาณครับอันนี้น้ำเปล่าแนะนำให้ทยอยเติมนะครับเราไม่ผสมให้เหลวเกินไปนะแล้วก็ไม่ให้ข้นเกินไปครับ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ นี่ครับสังเกตดูนะแป้งขนาดนี้กำลังดีเลยครับผมจะผสมให้แค่แป้งพอเคลือบกับไก่ได้ครับแต่ว่า ไม่ได้เหลวเกินไปแล้วก็ไม่ได้ข้นจนเป็นก้อนนะครับเนี่ย ให้พอติดกับเนื้อไก่ได้ก็พอครับ ขยำเข้ากันดีก็ใช้ได้เลยครับ ผมจะใส่เป็นกระเทียมที่เหลือไปครับนี่เป็นลูกโดดนะ ไว้เวลาที่เรานำไปทอดแล้วทานด้วยก็จะหอมอร่อยขึ้นครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับอันนี้ นี่ครับทีนี้ก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทอดกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็วอร์มกระทะกับน้ำมันมาจนร้อนจัดได้ที่แล้วครับวิธีการสังเกตง่ายๆครับให้สังเกตดูลายน้ำมันครับถ้าเกิดน้ำมันเดือดไปข้างๆเนี่ยแปลว่ายังไม่ร้อนครับแต่เกิดน้ำมันที่ร้อนแล้วจะเดือดขึ้นมาตรงๆนี่ครับหรือใช้ง่ายๆอีกอย่างครับก็ ใช้เป็นแป้งทอดกรอบของเราก็ได้ครับหยดลงไปดูครับ เนี่ยแป้งจะต้องเดือดฟู่เงี้ยแปลว่าใช้ได้ที่แล้วครับก็ให้เรานำไก่ลงไปทอดได้เลยนะครับนี่ขยำขยำอีกสักรอบเนี่ยให้เข้ากันดีก่อน แล้วก็ใส่ไก่ลงไปทอดได้เลยครับ ก่อนที่เราจะลงไก่นี่แนะนำให้วอร์มน้ำมันให้ร้อนก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวทอดไก่ออกมาดูไม่น่าทานนะ ความแรงของไฟที่เราใช้ทอดครับถ้าเกิดทอดทีละเต็มกระทะอย่างนี้ก็ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงนะครับแต่เกิดทอดน้อยลงมาน้ำมันน้อยอย่างนี้ก็ให้ลดไฟลงด้วยนะครับกะความแรงของไฟเอาดูนะครับแล้วแต่ว่าเราทอดมากน้อยแค่ไหนครับ กระเทียมนี่ผมก็จะใส่ลงไปด้วยครับลูกโดด ใส่ไก่ลงไปแล้วก็ปล่อยไว้สักครู่นะครับอย่าเพิ่งรีบไปคนหรือว่าขยับนะครับเราต้องรอให้แป้งเริ่มที่จะสุกเซ็ตตัวขึ้นมาก่อนนะครับถ้าเกิดเรารีบไปคนหรือว่าขยับเลยอ่ะจะทำให้แป้งมาติดกระทะติดกับไก่ได้ง่ายครับแล้วเวลาที่เราทอดออกมาแล้วก็จะดูไม่น่าทานครับแป้งติดกันไปหมดนะ รอสักครู่นึงครับใจเย็นๆครับ นะครับพอเราทอดมาได้สักครู่ครับประมาณ 1-2 นาทีครับ แป้งก็จะเริ่มสุกเซ็ตตัวแล้วก็ให้เราคนขยับได้เลยครับคนแยกไก่ออกมาเป็นชิ้นๆนะครับอย่าให้เกาะกันนะ เนี่ยเราก็จะคนแยกไก่ออกมาได้ง่ายครับจะร่อนออกจากกันครับไม่ติดตะหลิวติดกระทะไปหมดครับ ง่ายๆเลย แยกออกมาเสร็จแล้วก็คนๆกลับๆได้เลยนะครับให้ไก่โดนกระทะน้ำมันร้อนๆทั่วๆกันได้เลยครับจะได้สุกพร้อมๆกันเลยนะถ้าเกิดใครทอดน้ำมันไม่ได้เยอะมากครับจะทอดทีละด้านก็ได้นะครับรอให้ด้านเหลืองๆขึ้นมาก่อนก็ได้นะ นี่ผมทอดแบบน้ำมันท่วมครับก็จะคนๆได้เลยครับ ก็ปล่อยไว้สักครู่หนึ่งครับ ในส่วนของตะไคร้กับใบมะกรูดนี่ผมไว้ใส่ทีหลังนะครับอันนี้มาเพิ่มความหอมครับใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะได้แต่ความชอบครับหรือว่าใครจะเพิ่มในส่วนของพริกแห้งเข้าไปด้วยก็ได้เช่นกันครับ แล้วแต่เลยนะ ทอดด้วยไฟกลางค่อนไปแรงนะครับถ้าเกิดเป็นปีกบนไก่อย่างเงี้ยครับมีความหนาเราก็ต้องทอดนานนิดนึงนะครับใช้เวลาอย่างน้อยสักประมาณ8นาทีขึ้นไปครับเพื่อให้สุกเข้าไปถึงเนื้อในนะเพราะว่าเกิดเราใช้ไฟแรงเกินไปอ่ะเดี๋ยวข้างนอกเหลืองก่อนครับแต่ข้างในยังไม่สุกดีนะเพราะว่าไก่มีความหนาครับ ความแรงของไฟกับระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นไก่ด้วยนะครับ ต้องกะเวลาดีๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวข้างในไม่สุกได้นะ เราก็คอยสังเกตกระเทียมกับแป้งที่เราหยอดลงไปทีหลังเลยครับถ้าเกิดเริ่มเหลืองก็ช้อนออกได้เลยนะทอดให้เหลืองกรอบพอครับเกิดไม่ช้อนเลยเดี๋ยวจะไหม้ได้ด้วยนะ ครับพอสังเกตว่าเศษแป้งแล้วก็กระเทียมที่เราใส่ไว้เริ่มเหลืองกรอบก็ใช้ได้แล้วครับให้เราทยอยตักขึ้นมาก่อนนะครับ จะได้ไม่ไหม้นะ เนี่ยครับตอนนี้ผมก็ทอดไก่มาได้ประมาณ 6-7 นาทีแล้วครับไก่ก็เริ่มที่จะเหลืองดีแล้วนะแล้วก็เริ่มที่จะสุกแล้วครับ ก็จะใส่เป็นนี่เลยครับตะไคร้กับใบมะกรูดครับตะไคร้ใส่ลงไปก่อน ใส่ลงไปทอดให้หอมกรอบดีเลยครับอันนี้ใครจะมานำไปคลุกกับแป้งที่เราชุบไก่มาสักครู่ก็ได้นะครับหรือว่าจะแค่โรยใส่ไปอย่างนี้ก็ได้ครับ ตะไคร้กับใบมะกรูดนี่เราใส่ลงไปทอดก็ใช้เวลาทอดไม่นานครับแป๊บเดียวก็จะกรอบแล้ว ไก่ก็จะสุกพอดีครับกะว่าไก่เกือบๆได้ที่เลยครับ เราค่อยใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะ หอมมากครับเนี่ย หอมฟุ้งเลย คนๆได้เลยครับ นี่ยังทอดด้วยไฟกลางค่อนไปแรงต่อเนื่องอยู่นะครับ ทอดให้เหลืองกรอบดีเลย นี่ครับทอดต่อมาได้สักประมาณ 1-2 นาทีครับทุกอย่างก็จะสุกได้ที่เดี๋ยวแล้วก็ให้เรา นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ นี่เลยครับ เหลืองสวยดูกรอบน่าทานมากครับเดี๋ยวพักสะเด็ดน้ำมันให้ดีก่อนเลยนะครับ ก็นี่เลยครับไก่ทอดเหลืองๆกรอบๆเลยครับ แล้วก็เสร็จแป้งทอดกรอบครับกับกระเทียมนะใส่ไปเลย นี่เลยครับ เหลืองกรอบดูน่ารับประทานมากครับ แล้วก็เสิร์ฟทานคู่กับน้ำจิ้มไก่เลยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ ไก่แบบ กรอบดีมากครับ ดูเนื้อข้างในกัน ไก่ก็แบบสุกดีเลยครับถึงเนื้อในเลยนะ กรอบดีมากเดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับ ไก่กรอบแล้วก็นุ่มฉ่ำดีมากครับด้านในแล้วก็หอมกลิ่นเครื่องเทศนะรสชาติกำลังดีครับนี่ทานเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะ หรือว่าใครชอบแบบจิ้มน้ำจิ้มครับ นี่เลย ชิมดูนะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่นี่ก็อร่อยแล้วก็เข้ากันได้ดีเลยครับ ทานกับตะไคร้ใบมะกรูดครับหอมๆนะ สุดยอดเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูไก่ทอดที่ทำง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาหมักด้วยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ